เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นดวง 12 ราศีนะคะ รายเดือนประจำเดือนธันวาคม 2568 หรือ 2025 เรียกว่าโอ้แป๊บๆนี่คือสิ้นปีแล้วไวมากไวมากจริงๆนะคะเขาเรียกว่า เหมือนกิ่งฟ้าเหมือนเพิ่งทำนายแบบดวงต้นปีไปเองนั้นตอนนี้คือสิ้นปีแล้วอะค่ะ ฉะนั้นก็ถือว่า เป็นคลิปดวงรายเดือนสุดท้ายของปี 2568 เนอะก็อย่างเช่นเดิมนะคะ ถ้าท่านใดไม่อยากฟังตัวต้นคลิปสามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่างได้เลย หรือกดตรง time stamp ใต้ description ได้เลยนะคะ ก็อย่างเช่นเดิมนะคะ ก่อนที่จะเริ่มทำนายกิ่งฟ้าต้องมีการเกริ่นเป็นประจำเพื่อเตือนสติทุกท่านว่าอันนี้เป็นทำนายโดยภาพรวม general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะเป็นไปได้ว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ขอให้ดูตรงนี้เป็นแนวทางเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะแล้วก็อย่างเช่นเดิม กิ่งฟ้าเป็นคนที่พูดเร็วโดยทุนเดิมนะคะ มาตลอด 10 ปีที่ทำ YouTube มานะคะ ไม่สามารถเปลี่ยนตัวตนตัวเองได้นะคะ เป็นตัวของตัวเองมาโดยตลอดนะคะ อย่างเช่นเดิมกิ่งฟ้าก็จะบอกเสมอว่าสามารถคลิกด้านขวาบนเป็นฟันเฟืองได้เลย ถ้าท่านใดที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะก็กดได้เลย มันจะเขียนว่า playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้า ถ้าคุณโอเคกับ normal speed หรือปกติแบบนี้ ความเร็วแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นให้ฟังต่อเนื่องเพลินๆได้เลยนะคะ แต่ถ้าอยากปรับให้เร็วขึ้นช้าลงแล้วแต่ใจต้องการได้เลยก็กดในปุ่มนั้นที่กิ่งฟ้าเพิ่งบอกไปนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2568 หรือ 2025 ก่อนอื่นนะคะ คุณจะได้ฟังเพลง Happy Birthday จากกิ่งฟ้า ปีละ1ครั้งค่ะ ตอนนี้บรรจบมาครบราศีของคุณแล้วนะคะ สิ้นปีพอดีเลยนะคะ ก็ขออนุญาตก่อนที่จะเริ่มทำนายก็คือร้องเพลง Happy Birthday ให้ทุกท่านได้ฟัง ไม่ว่าคุณจะเกิดในเดือนธันวาคม หรือว่าเป็นดูเป็นตามราศีหรือลัคนาก็ตามแต่ก็คือเป็นสิทธิ์ของคุณ กิ่งฟ้าก็ถือว่าคุณเป็นชาวราศีธนู หรือว่าเกิดในเดือนธันวาคมนะคะ ก็ขอร้องเพลง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขในทุกๆด้านนะคะถ้าบางคนอาจจะพบเจออุปสรรคปัญหาใดๆก็ขอให้อุปสรรคปัญหาเหล่านั้นมลายสิ้นไปนะคะ ขอให้คุณพบเจอทางสว่าง พบเจอทางออกนะคะ ขอให้คุณมีสติ สติและปัญญาสำคัญมากๆนะคะ ถ้าเรามีสติสติมาปัญญาเกิดสิ่งดีๆมันจะดึงดูดเข้ามาหาตัวคุณไวมากๆนะคะสำคัญที่การดำเนินชีวิตด้วยการมีสติทุกย่างก้าวนะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพกายและใจสำคัญขอให้คุณมีแต่คนรักแล้วเมตตาเอ็นดูคุณไปไหนมาไหนก็คนนิยมชมชอบนะคะ คนรักเมตตามันก็ทำให้ชีวิตของคุณเปิดทางสว่าง เจออะไรก็ราบรื่นราบเรียบนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านมากๆ ตอนนี้นะคะเรามาเริ่มในการทำนายดวงดีกว่านะคะทำนายจากไพ่พิเนตแล้วก็ไพ่ทาโรต์แล้วก็เสริมด้วยไพ่ไทยเล็กน้อยนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ราศีธนูค่ะ Relaxation Protection The Hermit, Ace of Swords, The Fool, Ace of Cups, Five of Wands, The Death, King of Cups, Six of Swords ขออภัยนะคะ มีเสียง <laughs> มือถือดังเล็กน้อยนะคะ Two of Cups, Five of Pentacles, Ten of Cups and the last one ใบสุดท้ายนะคะ The Chariot เดี๋ยวขอสักครู่นะคะ ขอแป๊บเดียว2วิ2วิขอปิด แจ้งเตือนก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะเข้ามาในเครื่องเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบพิเศษ1ใบถ้วนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วแต่ไพ่จะบอกนะ1ใบเป็นคำแนะนำหรือคำเตือนอะไรต่างๆ ก็ตามนะคะ ในเดือนนี้ของคุณเป็นยังไงโอเค ได้ไพ่ใบนี้ขออนุญาตอ่านนะคะ Remember, worries are just thoughts not we create, not reality นะคะ Remember, worries are just thoughts we create, not reality นะคะ ในช่วงระยะเวลาเดือนธันวาคมนี้ หรือช่วงระยะเวลานี้เนี่ย คุณอาจจะมีสิ่งที่คุณกังวล แต่สิ่งที่คุณกังวลเนี่ยกำลังจะคลี่คลายหรือมลายสิ้นไปไปในทางที่ดี เห็นไหมเนี่ยไพ่ขึ้นดีมาก คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ หลังจากนี้อย่าเพิ่งเริ่มคิดอะไรไปก่อนล่วงหน้านะคะ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะเจออะไรคุณจะแก้ไขได้ และก็สามารถรับมือได้อย่างแน่นอนอุไพ่ขึ้นดีมาก เป็นกำลังใจให้กับคุณมากๆเลยนะคะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ พลังงานไพ่เนี่ยเขาจะมีบอกเลยว่าช่วงนี้คุณเองต้องรู้จักการพักผ่อนสมองพักผ่อนความคิดต่างๆ ด้วยบางคนคิดเยอะคิดมากเกินไป สิ่งที่เราต้องแก้ไขคือการดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบันอยู่กับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตรงหน้านะคะ เดินหน้าต่อวางแผนได้ค่ะ แต่ไม่ใช่ว่ากังวลหรือเครียดอะไรที่แบบไปล่วงหน้าก่อนพลังงานเนี่ยจะบอกเลยว่าช่วงนี้คุณต้องหาเวลาในการพักผ่อนบ้างนะคะ หรือว่าช่วงนี้บางคนบอกว่า พักผ่อนเยอะแล้วค่ะอาจารย์อยากประสบความสำเร็จอยากได้ดีมันต้องทำยังไงคะเราเองอาจจะต้องกลับมาฮึดสู้อีกรอบหนึ่งมันจะเป็นพลังงานเหมือนซ้ายสุดขวาสุดเหมือนกันบางคนทำงาน overload ทำงานมากเกินไปเขาบอกให้ไปพักผ่อนบ้างแต่ถ้าเราแบบพักผ่อนเยอะเกินไปกลับมาฮึดสู้ในการทำงานต่อถ้าเราอยากได้ดีอยากได้เงินได้ทองอยากประสบความสำเร็จในชีวิตหรือว่าอยากที่จะก้าวกระโดดหรือพัฒนาต่อไปนะคะช่วงนี้คุณจะมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะรวมถึงมีโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาช่วงนี้บางท่านอาจจะมีโอกาสเดินทางหรือบางคนบอกได้เดินทางไปไหนแต่ใช้สื่อออนไลน์ต่างๆในการแบบติดต่อประสานงานค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะแต่อีกมุมนึงถ้าเราหมั่นกระทำในสิ่งที่ดี กิ่งฟ้าเชื่อเสมอทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหมดค่ะทุกคนมีเทวดานางฟ้าประจำตัวหมดค่ะแต่ถ้าเรากระทำในสิ่งที่ดีกิ่งฟ้าเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งดีๆพลังงานดีๆจะคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณดีมากๆเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะฉะนั้นพลังงานมันเลยขึ้นการแบบปกป้องรักษาคุ้มครองนะคะช่วงนี้ในเรื่องของสติและปัญญาการเรียนการสอบก็ค่อนข้างดีเหมือนกันนะคะหรือการเรียนรู้สิ่งต่างๆหรือความคิดต่างๆคุณค่อนข้างดีแล้วคุณอาจจะมีโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตในช่วงระยะเวลานี้นะคะ แต่สิ่งที่กิ่งฟ้าจะบอกคือช่วงนี้เวลาคุณทำงานกับหลากหลายคนน่ะมันอาจจะมีบ้างค่ะที่บางทีเราอาจจะไม่ค่อยโอเคกับความคิดเห็นของบางคนพลังงานเลยขึ้นว่าบางสิ่งบางอย่างต้องสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆแล้วคิดว่าสิ่งที่เราจะพูดดังต่อไปนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีหรือเปล่าจะทำให้ตัวเราเองหรือผู้อื่นเดือดร้อนหรือเปล่าเป็นลักษณะคำว่าคิดก่อนพูดนิดหนึ่งนะคะแต่ไม่ได้บอกให้คิดมากแต่พิจารณานิดหนึ่งว่าสิ่งที่เราพูดไปเป็นประโยชน์ไหมหรือว่ามันจะทำให้บุคคลอื่นมีปัญหากับเราหรือเรามีปัญหาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นลักษณะคำว่า แต่ถ้ามองในแง่ที่อีกแง่ที่ดีคือช่วงนี้อาจจะแปลว่าต้องติดต่อประสานงานเยอะต้องประชุมเยอะก็ได้นะคะแต่ถ้ามองอีกแง่นึงคือแบบว่าคิดก่อนพูดนิดนึงจะได้เกิดปัญหาน้อยที่สุดเท่านั้นเองนะคะช่วงนี้ใครทำอะไรพวกแนวสื่อออนไลน์เทคโนโลยีความทันสมัยหรือแม้กระทั่งขายของมือสองหรืออะไรที่แบบเป็นของเดิมของเก่าอะไรเงี้ยจริงๆค่อนข้างดีเหมือนกันนะมันเหมือนแบบอย่างที่กิ่งฟ้าบอกเหมือนซ้ายสุดขวาสุด หาจุดตรงกลางอยู่นะตอนนี้กำลังหาจุดตรงกลางอยู่เนาะ แต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณเองอยากจะได้ดีมันเหมือนต้องฮึดสู้ต้องฝ่าฟันอยู่บ้างปาดเหงื่ออยู่บ้างก่อนที่จะได้ดีคนเราบางทีกว่าที่ได้เงินได้ทองมานี่แบบเขาเรียกว่าเลือดตาแทบกระเด็นเหมือนกันแต่มันเป็นเรื่องปกติค่ะไม่มีใครทำงานแล้วมันไม่เหนื่อยหรอกหาเงินแล้วมันไม่เหนื่อยมันมีการหาตังค์แล้วมันเหนื่อยทุกคนแหละค่ะมันเป็นปกตินะคะแต่สุดท้ายแล้วกิ่งฟ้ามองว่าช่วงนี้ของคุณน่ะเป็นดวงของการที่มันอาจจะหลุดพ้นหรือปัดเป่าหรือสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะมันกำลังออกไปสิ่งต่างๆดีๆมีโอกาสที่จะเข้ามาหาตัวคุณสำหรับคนที่ตั้งใจเพียรพยายามหรือว่ากระทำในสิ่งที่ดีกิ่งฟ้าเชื่อแบบนั้นนะคะโอเคค่ะตอนนี้เรามาดูแบบการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้าง Six of Wands นะคะ Three of Pentacles Five of Cups King of Swords Seven of Swords The Tower Eight of Pentacles จริงๆคุณเป็นคนเก่งนะคุณเป็นคนมีความสามารถหรือว่าคุณเองอาจจะแบบว่ามีความตั้งใจเพียรพยายามในการทำอะไรบางอย่างก็ได้ในช่วงนี้มากขึ้นกว่าเดิมละกันหรือมีมากอยู่แล้วยิ่งมากขึ้นทวีคูณแต่ไพ่มันขึ้นว่า ช่วงนี้มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันทำให้เรารู้สึกหม่นหมองบ้างต้องเรียกว่าบ้างละกันหรือมันอาจจะแปลว่างานที่เราทำรู้สึกเบื่อเบิร์นเอาท์หรือมันมีอุปสรรคที่เราแบบฉันต้องมานั่งแก้ไขปัญหาให้กับตัวเองให้กับคนอื่นหรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันท้าทายเข้ามามองในแง่นั้นไปกิ่งฟ้าถึงบอกว่าคนเรามันฝ่าฟันก่อนที่จะได้ดีบางทีมันต้องปาดเหงื่อหลายๆอย่างก่อนที่จะได้ดีอย่ามองเป็นเรื่องที่แบบอุ๊ยตายแล้วมันจะต้องเกิดขึ้นไม่ดีนะ ถ้าคิดแบบนั้นอย่าดูดวงเราดูดวงเพื่ออยู่เหนือดวงนะคะเราดูอย่างมีสติว่า มันอาจจะแปลว่าช่วงนี้มันต้องบุกต้องลุยนะอาจจะต้องแบบว่าเหนื่อยหน่อยนะแต่ภายภาคหน้ามันดีนะแปลว่าช่วงนี้มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมันเลยทำให้แบบช่วงของการเปลี่ยนแปลงหัวเลี้ยวหัวต่อของคุณเนี่ยมันอาจจะแปลว่าต้องเจออะไรหลากหลายอย่างที่เราต้องจัดการแต่บางคนอาจจะบอกเพิ่งเริ่มงานที่ใหม่ค่ะอะไรเงี้ยยังไม่ค่อยชินกับบรรยากาศต่างๆหรือเนื้องานต่างๆมันแปลว่าช่วงของการเรียนรู้ก็ได้นี่เห็นไหมทุกอย่างมันต้องผ่านกระบวนการมาก่อนแต่ผ่านมาประสบความสำเร็จค่ะแต่ใช้เวลานิดหนึ่งแต่พลังงานของคุณเนี่ยคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วฉะนั้นกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณเองจะผ่านพ้นสิ่งเหล่านี้ได้แล้วพลังงานมันขึ้นว่าคุณจะพลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่งแต่อีกมุมนึงมันจะมีคำเตือนนะคะอันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเกิดขึ้นนะบางท่านมันจะเป็นคำเตือนที่อาจจะนอกเหนือจากงานนิดนึงนะช่วงนี้อย่าไปคลิกลิงก์แปลกอย่าไปให้มิจฉาชีพหลอกเราง่ายๆนะคะพวกมิจฉาชีพพวกอะไรที่มันแปลกปลอม AI มันเยอะมากระวังนิดนึงด้วยละกันทุกอย่างต้องฟังหูไว้หูแล้วก็ต้องมีสติในการรับฟังนิดนึงแล้วด้วยละกันเพราะว่าไม่ฉะนั้นเดี๋ยวเป็นคนมาพลิกแพลงใส่เราหรือหักหลังหรือหลอกลวงเราได้นะคะแต่ถ้าเราระวังตัวเอง สิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นแน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ไพ่ขึ้นว่าจะมีแต่คนรักคนเมตตาคุณแต่ในเวลาเดียวกันคุณเองอาจจะต้องมีเมตตากับคนรอบข้างก็ได้หรืออาจจะแปลว่าคุณเองอาจจะเข้าใจอะไรบางอย่างกับคนรอบข้างมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ช่วงนี้ถ้าสมมติคุณเจออะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาคิดซะว่าเป็นหนึ่งว่าเราได้เรียนรู้กับมันเป็นหนึ่งชดใช้กันไปเหมือนเป็นหนึ่งเจ้ากรรมนายเวรที่เราต้องชดใช้กันไปนะคะไม่ต้องไปกลัวคือเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าเป็นสิ่งดีหรือไม่ดีมันล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีทำให้เราแกร่งขึ้นมีประสบการณ์มากยิ่งขึ้นแต่ถ้าดีอยู่แล้วมันก็จะเป็นเหมือนกำลังใจให้เราไปต่อแต่ช่วงนี้ไพ่ก็ขึ้นเลยว่าคุณควรปรงกับบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่สามารถควบคุมได้มันเหมือนเป็นการเรียนรู้ในการปรงการปล่อยวางในบางเรื่องแล้วก็ช่วงนี้จริงๆในเรื่องของความสามารถคุณไม่เป็นรองใครคุณมีเสน่ห์ด้วยหรือว่าคุณเองมีความสามารถจนกระทั่งคนแบบให้ความสนใจเราหรือคุณอาจจะมีชื่อเสียงมากขึ้นในสายงานที่คุณทำถ้าใครทำอาชีพที่แบบอาจจะเป็นแบบพวกสื่อออนไลน์หรือว่าเป็นอาชีพที่อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสวยงามของประดับตกแต่งอะไรต่างๆนะคะหรือว่าอะไรที่แบบออกแนวกิเลสนิดนึงอะค่ะช่วงนี้จะค่อนข้างดีเป็นพิเศษเลยนะคะแล้วคุณมีอำนาจมีบารมีบางคนอาจจะแบบว่ามีการโดนแต่งตั้งหรือว่าแบบอาจจะแบบเป็นหัวหน้าคนหรือว่าปรับตำแหน่งขึ้นหรือว่าโดนทาบทามงานที่ยิ่งสำคัญขึ้นหรือมันท้าทายขึ้นก็เป็นได้นะคะแต่ทำได้ไหมคุณทำได้กิ่งฟ้าเชื่อแบบนั้นนะคะเป็นกำลังใจให้คุณมากๆนะ มันอาจจะแบบมันมีบางอย่างที่เราต้องแก้ไขอ่ะแค่นั้นเองกลัวทำไมนะคะกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณหลายๆคนเจออะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วนะคะแค่นี้มันผ่านไปได้เป็นแค่เล็กประติ๋วคุณผ่านได้แน่นอน การเรียนล่ะเป็นยังไงบ้าง การเรียนการศึกษาช่วงนี้ของคุณนะคะ ไพ่ขึ้นว่ามันเหมือนกับว่าเราเองอาจจะแปลว่าต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นด้วยสมมติเราบอกว่ากำลังเรียนอยู่อยากสอบผ่านอยากสอบได้ เราทำด้วยตัวเราเองได้ไหมได้แต่ลึกๆแล้วพลังงานมันขึ้นว่าอาจจะเรียนเสริมเรียนเพิ่มหรืออาจจะแปลว่าไปขอกำลังใจจากบุคคลอื่นหรือขอแบบความรู้หรือการเรียนรู้จากคนที่เป็นผู้รู้หรือคนที่เขาเก่งกว่าเราอะไรเงี้ยเอามาทบทวนเอามาช่วยเหลือหรือว่าขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้เขาอาจจะช่วยเหลือเราด้วยดีหรือครูบาอาจารย์ก็ยังได้เลยนะคะแต่ช่วงนี้บางท่านอาจจะมีการแข่งขันในการสอบหรือสอบชิงทุนหรือว่า มีการแข่งขันในการแบบคำว่าแข่งขันไม่เชิงว่าต้องแข่งขันเสมอไปแต่เป็นคำว่าแข่งกับเวลาก็ได้ว่าเฮ้ยมีโปรเจกต์ที่เราต้องรีบทำให้จบนะหรือ thesis อะไรต่างๆก็ได้เพื่อให้จบอะไรเงี้ยก็เป็นได้นะคะแต่ถ้าใครมี plan ที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศเรียนเสริมเรียนเพิ่มหรืออาจจะเรียนเรื่องด้านภาษาช่วงนี้ดีมากเป็นช่วงเวลาดีแต่คุณน่ะโชคดีคุณอาจจะมีเพื่อนมีคนช่วยเหลือมีคน back up หรือมีผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนคุณดีในเรื่องการเรียนการศึกษาค่ะถือว่าใช้ได้นะคะสำหรับเรื่องการเงินค่ะเป็นยังไงบ้าง Ten of Swords Nine of Pentacles Knight of Pentacles The Devil The Star King of Pentacles Ace of Pentacles เรื่องการเงินของคุณดีนะแต่ช่วงนี้มันจะมีคำเตือนกิ่งฟ้าเตือนไปแล้วเนาะเมื่อกี้เตือนในช่วงระยะเวลาการงานบางทีมันพลังงานมันอยู่ดีมันขึ้นมา ขอพูดซ้ำอีกรอบไม่ได้ตั้งใจจะทำนายซ้ำแต่ไพ่ขึ้นมาอีกแล้ว1ตอนนี้การเงินของคุณดีขึ้นมันกำลังจะดีขึ้นหรือมีโอกาสได้รับทรัพย์ก้อนโตจากไหนฮะจากการลงมือทำจากความสามารถของคุณเงินโอเคมากนะแต่ถามว่าเงินรั่วไหลถ้ามันจะรั่วไหลมันอาจจะ เงินมันอาจจะเขาเรียกว่ามีเข้ามาก็มีใช้ออกไปเป็นปกติแต่ถ้าเงินจะรั่วจริงๆเนี่ย คุณอย่าให้ใครมาหักหลังหรือหลอกลวงเราได้สมมติเราจะทำธุรกิจร่วมกับใครต้องมีสัญญาและลายลักษณ์อักษรที่ถูกต้องตามกฎหมายศึกษาให้ดีในเรื่องของการลงทุนอะไรที่เป็นความเสี่ยงเกิดความเสี่ยงแน่นอนนะคะช่วงนี้พักไปก่อนเลยอะไรที่มันเป็นความเสี่ยงแล้วก็อย่าไปคลิกลิงก์แปลกอย่าไปเชื่อคนง่ายอย่าให้ใครมาหักหลังมาหลอกลวงเราได้มิจฉาชีพหรือมิจจี้มันเยอะมากระวังให้ดีเนี่ยไพ่ขึ้นแบบบางทีมันแทงตัวเองตายเพราะว่าตัวเราเองอาจจะไปเชื่อคนง่ายหรือว่าไม่รอบคอบนะคะแต่ถ้าเรารอบคอบเราตรวจตาดีๆปัญหาเหล่านี้ไม่เกิดหรือถ้าเราบอกว่าเราไม่ได้ไปคลิกลิงก์แปลกเราไม่ได้ไปยุ่งเลยข้ามคำทำนายนี้ได้เลยไม่ต้องห่วงไม่มีอะไรเพราะว่าจริงๆสุดท้ายการเงินอ่ะพูดเลยว่าเงิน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 ขึ้นมาหมดเลยเงินดวงการเงินของคุณขึ้นมากแต่บางทีการที่เราดวงขึ้นในบางอย่างมันอาจจะมีบททดสอบหรือมารผจญอยู่บ้างแต่ไม่ต้องกลัวถ้าคุณฟังคำทำนายของกิ่งฟ้าคุณแค่ระวังตัวเองมันจะไม่เกิดขึ้นกลายเป็นว่าการเงินของคุณจะดีหรือดีขึ้นกว่าเดิมหรือลืมตาอ้าปากได้หรือปังขึ้นกว่าเดิม กิ่งฟ้าพูดเลยว่ามีโอกาสรวยขึ้นนะจ๊ะหรือการเงินฟื้นตัวจริงๆสำหรับคนโสดค่ะตอนนี้เรามาดูความรักคนโสดสนิทค่ะ คุณเองลึกๆแล้วยังมีความกลัวในเรื่องความรักหรือว่ายังบางคนนะ บางคนอาจจะบอกว่า ยังมีอะไรบางอย่างติดในใจเกี่ยวกับเรื่องความรักหรือว่าอาจจะยังรอคนเดิมคนเก่าหรืออาจจะเป็นการลักษณะของว่ามีคนที่อยู่ในใจแล้วก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะเริ่มต้นกับใครใหม่อะไรเงี้ยแต่บางคนอาจจะบอกว่ายังไม่ได้ลืมรักครั้งเก่าแต่บางคนอาจจะเป็นในมุมมองของคำว่ากลัวความรักยังไม่เคยมีความรักเลยแต่ฟังเรื่องคนอื่นมาเยอะจนกระทั่งกลัวในเรื่องความรักเองก็มีพลังงานเลยขึ้นว่าถ้าคุณไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าไม่ทลายกำแพงตัวเองลง หรือว่ายังไม่พร้อมที่จะมีใครไม่ผิดนะคะ กิ่งฟ้าพูดเสมอ ถ้าเราพร้อมค่อยมี ถ้าไม่มีอยู่โสดก็ไม่ได้เสียหายอะไร ไม่มีความรักก็ไม่มีความทุกข์จ้ะ แต่ถ้าเรามีความรักแล้วมีความทุกข์อยู่โสดดีกว่าเนาะ ฉะนั้นเลยบอกว่าถ้าเรายังกลัวยังไม่แบบไม่ได้พร้อมที่จะเลิกกับใครใหม่อยู่โสดไปเลย แต่ถ้าช่วงเนี้ยคุณเองยังวิตกกังวล หรือว่าแบบกลัวอะไรเงี้ยในลักษณะเขาว่ามีคนเข้ามาไหมมีค่ะ มันอาจจะมีคนที่เราเคยรู้จักคนที่เราเคยพูดคุยกลับมาคุยก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่เราไม่เคยรู้จักเลย แต่พอพูดคุยแล้วรู้สึกว่าคุ้นเคยจังเลย คุ้นเคยบอกยังบอกไม่ถูกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉะนั้นลักษณะนี้เนี่ยมันเป็นคำว่ามีโอกาสที่จะได้คุยกับใครสักคนหนึ่งสูงเหมือนกัน แต่เราเองต้องสลัดความกลัวนะคะ อย่ากลัวไปอะไรไปล่วงหน้า คุยไปเรื่อยๆอยู่กับปัจจุบันไปเรื่อยๆ ถ้าเขาดีก็ค่อยไปต่อแค่นั้นเองนะคะสำหรับคนโสดที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ จะชัดเจนในความสัมพันธ์ไหม นะคะ พลังงานก็ขึ้นเป็นลักษณะคำว่าต้องคุยต่อไปเรื่อยๆก่อน มันยังคงไม่ชัดเจน หรือยังไม่สามารถลงระบุสถานะได้ แต่คุยกันต่อได้ ยังไม่ได้ปฏิเสธความรักครั้งนี้ซะทีเดียวนะคะ มันเป็นคำว่าคุยไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆ เป็นคำว่ารอเวลานะคะ รอเวลานิดหนึ่งประมาณนั้น ก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกัน ถ้าเป็นคนที่ใช่ขอให้ได้ไปต่อนะคะสำหรับคนที่มีแฟนหรือมีคู่แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้เนี่ยไพ่ขึ้นว่าเขาบอกว่าใช้ความคิดที่เป็นผู้ใหญ่คุยกันเยอะๆนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้เอาเป็นว่าไม่ว่าคุณเป็นชายหญิงหรือ LGBTQ ดูคลิปของกิ่งฟ้าได้หมด แต่ไพ่แค่จะบอกว่าช่วงนี้ผู้หญิงเป็นใหญ่ ถ้าผู้หญิงเป็นใหญ่มันมองได้หลายแง่มุม บางคนบอกว่าเราเป็นฝ่ายหญิงเองเนี่ยที่แบบบางทีไป control เขาโดยไม่ได้ตั้งใจหรือไปดุว่าหรือว่ามันมีแต่ถ้าเราบอกว่าที่เราทำแบบนี้เพราะว่ามีจุดประสงค์ที่ดีก็ไม่ว่ากันก็อีกเรื่องนึงแต่ บางทีการ control คนอื่นมากเกินไปให้เป็นอย่างใจเรา หรือการง้อการงอนมากเกินไป หรือว่าการทำอะไรตามใจตัวเองมากเกินไป มันจะก่อเกิดปัญหาได้ไพ่เลยขึ้นว่าเป็นลักษณะการใช้ความคิดกลับมาคิดนิดนึงว่าสิ่งที่เรากระทำสิ่งที่เราพูด หรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี้ย มันเกิดเพราะอะไร มันเป็นลักษณะการคุยกัน การเข้าใจในเรื่องของความสัมพันธ์กันมากขึ้น แต่ถ้าเราบอกว่าเรารักกันดีไม่มีปัญหาให้ข้ามคำทำนายนี้ไปเลย แต่อันนี้เหมาะสำหรับบางคนที่แบบอาจจะเป็นคู่หรือมีแฟนแล้วแบบมันเกิดปัญหาในช่วงนี้ในเรื่องของคำพูดคำเจรจาหรือว่าการ control หรืออำนาจอะไรบางอย่างมันเกิดขึ้น กิ่งฟ้าจะบอกเลยว่าการที่เราเป็นคนรักหรือเป็นมีความรักกันอ่ะมันไม่ใช่การ control อะไรมันคือแบบการถ้าเราแบบเป็นคนที่ศีลเสมอกันอ่ะมันจะคบกันไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมากมันมีเรื่องที่ต้องปรับต้องจูนแหละ แต่มันจะเข้าใจกัน รู้จักการให้อภัยกัน รู้จักการ อันไหนที่ต้องแบบเบาลง อันไหนที่แบบมันต้องพูดต้องจริงจัง ต้องจับเข่าคุยกันนะ ช่วงเวลาไหนมันจะรู้กันเองอะค่ะ ฉะนั้นถ้าอยากรักกันยาวๆ รักกันนานๆ มีความเป็นผู้ใหญ่มีสติให้มากขึ้นกว่านี้นิดนึงละกัน แต่ถ้าเราบอกเราดีอยู่แล้วก็ขอให้ดีต่อไปแค่นั้นเลยนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะ ระวังแค่เรื่องอารมณ์ร้อน หรือบางทีบางครั้งต้องเอาใจใส่กันมากขึ้นกว่านี้ พลังงานมันขึ้นว่าคุณไม่ได้เลิกลาจากกันหรอกไม่มีการหย่าร้างกันหรอกแต่มันจะเป็นปัญหาเดิมๆซ้ำๆที่บางทีบางครั้งคุณหรือเขาต้องช่วยๆกันปรับต้องจูนกันอยู่บ่อยๆนะคะฉะนั้นช่วงนี้เราบอกว่าระวังเรื่องความคิดอารมณ์ร้อนหรือว่าบางทีบางครั้งเนี่ยการทะเลาะกันเพราะปัจจัยหลายๆอย่างที่มันเข้ามานะคะฉะนั้นปรับจูนกันให้ดีแล้วกันไม่อยากเห็นใครเลิกลากันนะหรือว่าหย่าร้างกัน แต่ไพ่เอาแค่ขึ้นเตือนเรื่องอารมณ์ในช่วงเดือนนี้ต้องระวังให้มากนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพ ระวังพวกอาการหนาวสั่นนะคะไข้หวัดลงคอไข้หวัดไวรัสต่างๆที่มันเกี่ยวกับเรื่องสภาพอากาศหรือการนอนหลับไม่เพียงพอนะคะหรือว่าแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะมันทำให้แบบบางทีเกิดโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆได้ระวังน้ำหนักขึ้นนิดนึงแล้วก็ระวังพวกผื่นแพ้คันหรือผิวหนังหรืออาการภูมิแพ้เกิดขึ้นได้นะคะประมาณนี้สำหรับเรื่องการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอทำบุญกับพระในบ้านพระในบ้านของกิ่งฟ้าที่หมายถึงคืออะไรคนที่มีพระคุณบางคนคนที่มีพระคุณอาจจะเป็นพ่อแม่บางคนเป็นพ่อแม่บุญธรรมบางคนเป็นพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายคนที่ดีมากๆกับเราก็อย่าลืมดีกับพวกเขากลับด้วยแล้วกันแต่กิ่งฟ้าเข้าใจค่ะแต่ละคนมี เขาเรียกว่าเจอครอบครัวหลากหลายแบบอันนี้เป็นเรื่องเซนซิทีฟนะกิ่งฟ้าเข้าใจแค่พูดเฉยๆว่ากิ่งฟ้าไม่ได้ที่บอกเฉยๆว่าถ้าใครดีกับเราให้ดีกลับ นะคะแต่ถ้าเราจะดีกับใครอ่ะต้องดีโดยที่เราไม่เดือดร้อนด้วยนะคะแต่กิ่งฟ้าไม่ได้ที่บอกเฉยๆว่าอ่ะใครดีมาดีให้เต็มที่แค่นั้นเลยนะคะเพราะเขาดีกับเรามาก่อนเนาะถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีการทำบุญน่ะมันแล้วแต่คุณจะทำบุญอะไรก็ทำได้หมดเลยแต่กิ่งฟ้าแค่จะดูเฉยๆว่าเดือนนี้ทำบุญกับอะไรแล้วจะยิ่งดีนะคะ เน้นทำนะคะโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องพวกค่าน้ำค่าไฟหรือทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายโดยเฉพาะทำบุญลงศพผ้าเผาศพศพไร้ญาติที่ไหนมีการสร้างหรือบูรณะเมรุเผาศพตามวัดร่วมบุญไปเลยนะคะทำไปเลยนะคะทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จแผ่เมตตากรวดน้ำด้วยนะคะ แต่ถ้าการทำบุญโดยไม่เสียตังค์คืออะไรกิ่งฟ้าให้อันดับหนึ่งคือการนั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ 4-9 นาทีจะดีมากๆสำหรับชาวราศีธนูใครทำคนนั้นได้นะคะการนั่งสมาธิทำเลยแล้วก็ถัดไปการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description เสมอเสริมพระคาถาเงินล้านสัก 9-30 จบต่อวันได้ใครทำคนนั้นก็ได้นะหรือมากกว่านั้นก็ได้เป็นบทเสริมเนาะพระคาถาเงินล้านแล้วก็อย่างที่กิ่งฟ้าบอกแผ่เมตตากรวดน้ำด้วยละกันทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จสวดมนต์หรือนั่งสมาธิกิ่งฟ้าขออนุโมทนาบุญด้วยกับทุกท่านนะคะขอทุกท่านมีความสุขมีความเจริญขอให้มีสติทุกย่างก้าวในชีวิตนะคะขอให้เป็นเดือนเกิดแล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นปีใหม่ๆไปด้วยกันนะคะก็ขอให้มีความสุขไปด้วยกันนะคะขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนับสนุนต้องการจะสนับสนุนช่องอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวเองนะคะขอบคุณมากที่สนับสนุนกันหรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้นะคะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ